ท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่คลิป people playground ครับผมวันนี้ผมมาสอนดู skin ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะ วิธีแรกเนี่ยเราต้องไปที่ information นะเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเวอร์ชัน1.4 นะหลังจากนั้นทำไปต่อครับปิดเกมครับหลังจากนั้นกด Steam ขึ้นมา เลื่อนไปหาเกม people playground ก็คือตรงนี้ หลังจากนั้นกดไปที่ workshop หลังจากนั้นให้ search คำว่า texture โอ้เอา โอเค แล้วมันก็จะมี skin อะไรขึ้นมาครับเป็นพวก texture สมมุติอยากได้ skin อันนี้ เช็คดูด้วยว่าเวอร์ชันอะไรเขาก็เขียนไว้แล้วครับว่าเวอร์ชัน1.4 แปลว่าใช้ได้ วิธีการดาวน์โหลดให้มากดตรงนี้ ลิงก์เขาจะอยู่ใต้คลิป ไม่ใช่ดิใต้เวิร์กช็อปหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นเว็บโหลดมา ให้คุณกดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็กด direct download หลังจากนั้นก็ให้คุณเลือกว่าจะเซฟตรงไหน ผมก็ได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดเซฟนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าอะไรประมาณนี้ก็กด yes ไว้นะครับ หลังจากนั้นปิดอันนี้ครับ ปิดอันนี้ หลังจากนั้นเปิดไฟล์ขึ้นมา ไปที่ไฟล์ที่เราเซฟเอาไว้ กดคลิกขวา แล้วก็กด copy หลังจากนั้นไปที่ตัวเกม people playground ซึ่งก็อยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ people playground ครับ แล้วก็ไปตรงโฟลเดอร์ people playground dash data แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste นะครับ แล้วก็ replace เยี่ยมที่สุดท้ายเปิดเกมขึ้นมา นี่กด play ตัวเกมก็ได้มาแล้ว กดเลือกด่านไปที่ play แล้วก็เอา map น้ำนี่แหละมันคือ map ที่ดีที่สุด โอเค แล้วเรามาทดสอบ skin กันเลยเสกคนครับ นี่เป็น skin ตามในแบบที่เขาโฆษณาแล้วนะครับ โอ้ช่างเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับ ตัดเข้าสู่ตัวเกมได้แล้วจริงๆครับวิธีนี้ใช้ได้กับเวอร์ชันเถื่อนด้วยครับ แล้วก็โฟลเดอร์เกมเนี่ยจริงๆมันอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ คือเวลาเราโหลดเกมเนี่ยเราต้องตั้งโฟลเดอร์นะครับว่าให้ตัวเกมเนี่ยไปอยู่ตรงไหนฮะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาทดสอบ skin ใหม่กันดีกว่าครับ นี่ก็คือ skin Dead Space นะมันเกมอวกาศมีอสูรกายมาต่อสู้อะไรประมาณนี้แล้วเสกปืนมาโอ้โหโอ้โหปืนติดคอโอ้โหโอ้โหมนุษย์ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเรียบร้อยโอ้ไม่นะฆ่ากันเองอีกจบแล้วอัปเดตนี้ก็ได้ใส่คนแล้วก็อสูรกายซึ่งเป็นตัวนี้นะได้เปลี่ยนปืนด้วยเป็นปืนเลเซอร์จาก Dead Space อะไรมาเนี้ยหน้าไม้ก็เปลี่ยนครับ Desert Eagle ไม่เปลี่ยน Dissimulator ไม่เปลี่ยน Flamethrower อ๋อ Flamethrower เปลี่ยนนะก๊อก17ไม่เปลี่ยน M1 Garand ไม่เปลี่ยนMachine Gun ไม่เปลี่ยน Minigun ไม่เปลี่ยน Pistol ไม่เปลี่ยนนี่คือ list อาวุธนะครับที่เขาเปลี่ยนครับ อันนี้ก็คือปืน MP5 เนี่ยอันนี้ก็คือปืนลูกซองนะโอเคเรามาดูหมวดระเบิดบ้างครับว่าเขาเปลี่ยนอะไรไหมไม่เห็นมีอะไรเลยเฮ้ยอ้าวอันนี้มันเป็นหุ่นยนต์เหรอเนี่ยมันไม่ใช่คนถ้ามันเป็นคนสองคนได้จะดีมากเลยมันจะสมจริงกว่านี้มันจะสมจริงกว่าเอาเข้าไปเอาเข้าไปคนไปแล้วไปแล้วเหลือแค่ขาเนี่ยจบแล้วมาดูรถยนต์นะรถยนต์เขาไม่เปลี่ยนมันไม่ถูกไม่แม่งแบนไปเอาครับยินดีต้อนรับสู่เรือไททานิกนะเฮ้ยเพื่อนเราจะออกจากฝั่งแล้วมันช่างเป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกินโอ้ใช่แล้วใช่แล้วเอ้ยมันไส้ผักตกทะเลไปเลยโอ้โหเรือไททานิก <laughs> สวัสดีฉันก็คือสัตว์ประหลาดจาก Dead Space นั่นเองตายซะ โอ้แต่เหลือสภาพก็ยังดีอยู่นะเนี่ยอ้าวคนเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> เอาแล้วเอาแล้วฆ่ากันเองครับฆ่ากันเองทำไมทำแบบนี้คนทำไมทำแบบนี้ทำไมกันทำแบบนี้ มันต้องใส่ฟ้าแลบซะหน่อยนี่มาเอาเข้าไปเรือไททานิกส่งไฟกระแสไฟฟ้าได้โอ้ นี่มันต้องระเบิดกาลเวลาครับนี่ทำให้เกมกระตุกไหมอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> คอมไปแล้วจบแล้วจบแล้ว ขณะนี้เราก็รอดูภาพที่สวยงามครับโอ้ โห เมื่อกี้กด slow motion ไม่ทันกดดูภาพที่สวยงามเลยโอ้ยนี่ก็สวยเหมือนกันนะโอ้โหเป็นควันสีเขาเหลืองๆเลยเนี่ย ช่างเป็นอะไรที่สุดยอดเหลือเกินโอ้เลือดไททานิกหรือว่าอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมน่าจะจำสิ่งนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ผมได้ทำขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็มีวิธีดีๆครับในการทำลายเผ่าพันธุ์ Dead Space นะครับโดยก็เอ้า โชคดีกันมาแล้วนี่มาแล้วตือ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 ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ <laughs> โว้ว แทงจนระเบิดเลยเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ผมใส่ไปเองอะ ใส่เครื่องนี้มันพังๆเลย ณหมู่บ้าน Dead Space ครับไม่ใช่ Dead Space มันไม่มีหมู่บ้านนะมันจะมีบ้านได้ไงมันอยู่ในอวกาศสมมุตินี่คืออยู่ในอวกาศครับเฮ้ยเพื่อนทำไมนายทำกับเราแบบนี้ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วก็บ้าแล้วเฮ้ยออกไปเลยออกไปออกไปโอ้ว้าวมนุษย์มันไม่รู้ว่าฉันออกจากห้องทดลองมานะ เราก็ต้องทำลายมนุษย์แล้ว โอ้ยหุ่นยนต์ทำอะไรอะทำอะไรอะรู้ไหมว่าฉันมีปืนย่อเอานี่มันใช้พลังจิตอีกแล้วตายซะมนุษย์ โอ้พระเจ้าช่วยเกิดอะไรข้างหลังอ่ะเกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ยมาลองของปืนของมนุษย์ดีกว่าดูซิว่ามันจะดีไหมเฮ้ยไปหยิบปืนอย่างเท่ๆแหม ปึ้ม โอ้ฉันเจอปืนของมนุษย์อีกอันหนึ่งแล้วอันนี้เนี่ยดีกว่านะแหม หยิบปืนขึ้นมา ใช้ดูซิว่ามันจะใช้ยังไงยิงไปมั่วๆแล้วกันโอเคได้เวลาลองใช้อาวุธนี้แล้วสินะยิงเลย เฮ้ยเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมนายโดนยิงอ่ะ นายเป็นไส้ศึกใช่ไหมเฮ้ยแปลว่ามันต้องมีใครอยู่ข้างล่างแน่เลยตายซะเนี่ยโอ้มนุษย์ทำอะไรโง่ๆยิงฉันก็ไม่โดนต้องบุกเข้าไปข้างบนซะแล้วเฮ้ยโอ้หมดแรง โอ้สงสัยบุกเข้าไปข้างบนไม่ได้ไม้มันจะแข็งแรงเกินเราออกไป กระโดดเข้าหน้าต่างมนุษย์กันดีกว่าสวัสดีโอ้สวัสดีเจ้ามนุษย์เฮ้ยเพื่อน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 ทำไรเพื่อนช่วยยิงหน่อยสิ ยิง โอ้ตึกพังละจบแล้วจบแล้วทำไมนายทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ฉันต้องเป็นคนเดียวที่รอดไปที่นี่ฉันต้องเป็นคนเดียวสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้ก็คือฉันได้วางระเบิดเข้าไปในตึกนี้แล้วอุ้ม โอ้โหเออทำไมบันไดเอาแล้วคอมไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะโอ้โหโอ้โหทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับบันไดเฮ้ย เอาแล้วบันไดผีสิงแล้วเนี่ย ขณะนี้เราก็อยู่บนเรือขนส่งเครื่องบินครับ โอเคนักบินเตรียมตัวออกบินได้ ได้เลย อะเชื่อทำไมนายกลายเป็นตัวนี้สวัสดีเจ้ามนุษย์อีกครั้งว้าว บางทีมันก็เวอร์เกินครับขณะนี้ครับอสูรกายได้บินมาตรงนี้ครับบินมาที่กัปตันเรือนะครับตายซะกัปตันเรือนี่บุ้ม ขณะนี้ครับเครื่องบินหรืออะไรเนี่ยเครื่องบินมันดูไม่ใช่เครื่องบินมากกว่านะเนี่ย จบแล้วครับเครื่องบินจบแล้ว ไหนๆมันก็จะพังแล้ว <laughs> ระเบิดระเบิดระเบิดโอเคคลิกซ้ายคลิกขวา activate โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ช่างเป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งอะ เรือขนส่งเครื่องบินก็ได้พังแล้วเรียบร้อยมันก็พังตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมเรือมันแปลกๆทุกสิ่งทุกอย่างใน People Playground มันแปลกๆนะ เราต้องไปฆ่ามนุษย์กันดีกว่าเอ้ยเดินไปหามนุษย์สักหน่อยเฮ้ยไม่นะมันมาแล้ว คิดเหรอว่าจะทำลายสิ่งประดิษฐ์ของเราได้อ้าวเฮ้ยทำไมมันไปถอยหลังมนุษย์กลัวอะไรกลัวอะไรไปข้างหน้าไปข้างหน้าเดี๋ยวนี้ไม่นะรถของเราเกิดเหตุการณ์ขัดข้องอะไรไม่รู้มันไปข้างหน้าไม่ได้แต่ที่รู้ว่านายตายแน่เราต้องใช้อันนี้แล้วกันยิงนี่เป็นไง โอ้ไม่นะมนุษย์ทำไมอาวุธเจ้าแรงขนาดนี้มันก็ไม่แรงเท่าเราหรอก เอ้ยนี่ช็อตเลยช็อตไฟฟ้านี่เป็นไงเจ้าหุ่นยนต์เตรียมตัวตายซะตายซะตาย แต่หุ่นยนต์มันก็ยังรอดอยู่นะเพราะเรามีปืนลูกซองอย่างปืนลูกซองต้องใช้วิธีนี้สินะยิงแม่งให้หมดไปเลยนี่ เอาเฮ้ยยังไม่ตายอ้าวเฮ้ยมนุษย์มันกลัวอะไร โอ้โหระเบิดเลยจบแล้วกูบอกแล้วอย่าขับถอยหลัง หุ่นยนต์นี้ก็เป็นอะไรเนี่ยเอาเดินเดินไม่เป็นอีกเอาเข้าไป <laughs> หุ่นยนต์เต้นนะครับตึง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  ตึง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  ก็นะครับดูเหมือนท่านผู้ชมจะชอบสิ่งประดิษฐ์จากคลิปที่แล้วมาครับมันก็คือที่ยิงมีดนั่นเองครับอะไรประมาณนี้เราก็จะมาทดสอบกับมนุษย์กันเลย ในสวัสดีเพื่อนแต่เราอยากทดสอบอาวุธใหม่มันคืออะไรอ่ะ ทำอะไรของนายเนี่ยเฮ้ยออกไปเลยออกไปเลยออกไปโอ้เจ็บ ทำไมท่ามันแปลกๆ <laughs> เอามาเข้าไปท่าแปลกๆกันเนี่ย เรามาลองดูทดสอบกันซิว่ามันจะสามารถแทงทะลุได้กี่คนกันแน่เฮ้ย แทงไปแล้วหนึ่งแทงไปแล้วสองครับก็ประมาณ2คนน่ะโอ้โหท่าแทงนี่แบบโคตรเท่ดึงมีดกลับมาโอ้โหโคตรเท่แทงเข้าไปโอ้โหทำไมมันแทงจุดที่มันไม่สมควรแทง <laughs> เฮ้ย ติดเลย เฮ้ย เอาใหม่ครับ นี่วิธีการกินอาหารแฟบ เราก็ได้อาหาร เอ้า เอาใหม่ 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 นี่แทง แทง แฟบ นี่ได้อาหารแล้ว โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว โอ้โห เอาครับ โอ้ อาการหนักแล้วเนี่ย อาการหนัก <laughs> จบแล้ว จบแล้ว เกมนี้มันจบแล้ว โอเคนะ ก็มาลองสร้าง อาวุธที่เจ๋งกว่ามีดเมื่อกี้แล้วกัน นี่ สมมุติว่าจะแทงเอาดาบไปตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือเวอร์ชันของผมนะครับ เป็น <laughs> ก็ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ โอเค เรามาลองกันเลยดีกว่า กด piston แวบ แทงเข้าไป โอ้โห มันไม่คมเลย มันไม่คมเลย แต่อันนี้คมแน่นอนนะครับ เฮ้ย นี่ โอ้โห คมถึงกับแทงทะลุไปเลย มันก็เกินไป โอเค เราได้เจออาวุธใหม่ล่าสุดของเราแล้ว อันนี้สามารถฆ่าสุลกายได้แน่นอน ยอ ยิงได้ นี่ โอ้โห โอ้โห ยิงจนเสียงเกมหายเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือภาพ ความสวยงามครับ วินาทีแห่งชีวิตของหุ่นยนต์นะครับ ที่ได้ตายไปนะครับ โอ้โห ช่างเป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกิน ยิง ยิง โอ้โห โอ้โห ยิงเป็นแสงเลเซอร์ยาวไปเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห สุลกายเละ เละเป็นชิ้น เราจะลบเศษซากก่อนนะครับ โอ้โห ยาวไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มากองกันอยู่ตรงนี้ โอ้โห บางทีอาวุธนี้มันก็แข็งแรงเกินไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเสกตึกมา โอเค อัพ เฮ้ย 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 เสกมายังไม่ทันอะไรพังเลย โอเคนะครับ เสกมาแบบ ปึ๊บ โอเค คอมไม่พังแล้ว โอเค แล้วเราก็ได้วางอาวุธที่สุดยอดไปแล้วครับ โอเค เราจะทำการกดยิงภายใน 3 2 1 ยิงได้ โอ้โห โอ้โห พังแบบเป็นโดมิโนนะฮะ ยิงไปแบบเขาแบบไม่สนใจอะไรเลย เพราะมันเป็นปืนเลเซอร์ โอ้โห ยังยิงอีกนัดนึง โอ้โห เกมไปแล้วเกม โอ้โห โอ้โห ไฟไหม้ โอ้โห ช่างเป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกิน โอ้ ลบอันนี้ก่อน ลบอันนี้ก่อน ก่อนที่คอมจะพังครับ ว้าว เราเห็นภาพไปที่สวยงามเหลือเกินครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป people playground ในวันนี้ครับ ถ้าอยากให้ทำอีกก็กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้โห <laughs> สวยงามเหลือเกิน โอเค มาจบคลิป จบคลิป